ณที่ใดๆ ตอนที่สี่ ไม่เลวทีเดียวนั่งรถพ่วงข้างรับลม เคยขับแต่รถเปิดประทุนกินลม แต่ดมควันพิษที่เมืองหลวง บรรยากาศต่างกันสุดโต่งแต่แล้วรถทานตะวันก็พลันหยุด อารมณ์คนกำลังเพลิดเพลินปลิวหายไปกับสายลมที่หยุดนิ่ง นี่เธอหยุดรถทำไม บรรยากาศเริ่มโพล้เพล้แสงอาทิตย์ทอแสงสีม่วง อยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉันมา เบื้องหน้ามีคนมุงดูอะไรก็ไม่รู้อยู่ในกระท่อม เฮ้ย อย่าไปสิ กลับมาเดี๋ยวนี้ บรรยากาศวังเวงสองข้างทางก็มีแต่ต้นไม้ ไม่ไหวจะอยู่คนเดียว ชายหนุ่มกระโดดลงรถ เดินตามหญิงสาวที่ปิดหน้าปิดตาไปติดๆ เธอจะทิ้งฉันไว้ที่นี่ไม่ได้ ตัวโตอย่างกับยีราฟ กลัวไม่เข้าท่า ก็กลัวสิ ใกล้มืดแล้วนี่ ลุงคะ เกิดอะไรขึ้น คนสี่ห้าคนยืนล้อมวง แต่ละคนสีหน้ากลุ้มใจ พูดคุยกันต่างๆนานา ควายของลุงสิ เจ็บท้องจะคลอดลูก มันเจ็บตั้งแต่สามโมงเย็น จนตอนเนี้ยจะหกโมงเย็นก็ยังไม่ออก ไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน ลุงไม่เคยเห็นควายตัวไหนของแกออกลูกยากเท่าตัวนี้มาก่อน หรือคะ ลุง แสงรุ้งตรงเข้าไปดู เห็นควายตัวเมียนอนหมดแรง หายใจรวยละลิน ร้องโหยหวน คงพอเจ็บมาก แต่ลูกไม่คลอดเสียที ท้องแรกเหรอคะลุง ใช่ใช่ท้องแรก ตัวอื่นก็คลอดง่ายนะ เบ่งปื๊ดเดียวลูกก็ตก แต่นางส้มโอนี่สิ ออกยากออกเย็น ตายจริง ฉันอยากช่วย แต่ฉันทำคลอดควายไม่เป็นนะจ๊ะ ลุงกลัวมันจะตาย ถ้ามันตายก็คงตายสองตัวทั้งแม่ทั้งลูก ลุงน่าเศร้า ไม่รู้เสียดายควาย หรือเสียดายเงินที่ซื้อควายมา นางส้มโอก็ร้องโหยหวนหนักยิ่งขึ้น เจ้าของเป็นกังวล แกก็ไม่ใช่หมอ แถวนี้อย่าว่าแต่หมอควายเลย หมอคนยังหายาก ต้องเข้าไปในเมืองโน่นแน่ มันแย่เต็มทีแล้ว ลุงคงต้องทำใจ เอ่อ ผม ชายหนุ่มที่เดินตามมาได้ยินทุกคำพูด เขายืนนิ่งไม่พูดอะไรสักพักแล้ว แต่เมื่อมองตานางส้มโอ ควายสีดำเมื่อมที่มีน้ำตาแห่งความเจ็บปวด อ่อนแรงลินอยู่สองลูกตา ยืนไม่ได้นอนหมดแรง จวนจะกลับดาวกระบือเต็มที มีอะไรคุณ แสงรุ้งหันไปเห็นหนุ่มเจ้าสำอางที่แทรกตัวเข้ามา อย่าบอกนะว่าจะชวนฉันกลับ คุณไม่เห็นหรือไง นางส้มโอกำลังจะตาย มันตายลูกมันก็ต้องตายด้วยนะ ฉันจะทำคลอดให้นางส้มโอเอง ฮะ ฮะ ทุกคนมองหน้าหนุ่มแต่งตัวสะอาดรูปหล่อตัวสูงอย่างกับนายแบบ คุณทำได้เหรอ หญิงสาวแปลกใจมองไม่ออกเลยว่าคนอย่างผู้ชายหน้าขาวคนนี้จะทำคลอดสัตว์ได้ด้วย ตอนนั้นก็คือเขาช่วยปั๊มหัวใจลุงที่เป็นโรคหัวใจ จนรอดชีวิต เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่คน แต่เป็นควายตัวใหญ่กำลังจะคลอดลูก เขาบ้าไปแล้วที่จะเอาการรักษาคนมาเปรียบเทียบกับการรักษาควาย ไม่ต้องมายุ่งกับอีนางส้มโอ ลุงแกไม่รู้จักชายหนุ่ม จึงไม่ยอมให้ยุ่งกับควายของแก ผู้ชายหน้าตาสำอางหล่ออย่างนี้นะ จะทำคลอดควายเป็น มันจะทำให้ควายตายเร็วสิไม่ว่า ไม่มีความรู้ ไม่ใช่หมอ อย่ามายุ่งดีกว่า ปล่อยอีนางส้มโอไว้อย่างนี้แหละ ลุง ให้เขาลองทำดูนะ ไม่ไม่ข้าไม่ยอม เรื่องอะไรจะเอาชีวิตนางส้มโอมาล้อเล่น ลุงเลี้ยงนางส้มโอมากับมือ ไม่อยากให้มันรอดเหรอคะ รอดยังไง ไอ้หมอเนี่ยเนี่ยนะ จะช่วยส้มโอได้ หน้าอ่อนๆใสๆอย่างเนี้ยนะ ไปไปข้าไม่เชื่อไม่ยอมไม่ทำหรอก มดหมอก็ไม่ใช่ ลุงดูอีนางส้มโอสิ สภาพมันตอนนี้แย่มาก ถ้าเราไม่ช่วยทำคลอด มันจะไม่รอดเอานะลุง แม้ว่าแสงลุงไม่มีความมั่นใจอะไรเลยในตัวผู้ชายคนนี้ แต่ดีกว่าไม่ได้ลองไม่ใช่หรอ ควายว่าที่คุณแม่น้ำตาไหลออกจากสองตาไม่ต่างกับคนเวลาเจ็บปวด ถ้าพูดได้ก็คงอยากจะลาเจ้าของ ฉันไม่ไหวแล้ว อะไรทำนองนี้ ลองดูนะคะลุง ลุงเองยังบอกว่าถ้าไม่ไหวก็ตาย แต่ถ้าก็ทำให้ชีวิตที่เกือบเป็นศูนย์ขยับขึ้นมาเป็นหนึ่ง มันก็คือสิ่งดี เราไม่มีอะไรเสียไปมากกว่านี้ ลองดูจะเป็นศูนย์หรือหนึ่งไม่ดีกว่าหรอ ดีกว่ารอความตายโดยไม่ลงมือทำอะไรเลย แล้วถ้านางส้มโอรอดก็ถือว่าได้กำไร ได้ลูกนางส้มโอมาอีกตัว แต่ถ้าลุงไม่ยอมให้เขาลอง จากหนึ่งที่เหลืออยู่ก็จะกลายเป็นศูนย์ในทันที ลุงไม่รักนางส้มโอหรอกเหรอ แสงรุ้งชักแม่น้ำทั้งห้า ไม่ ข้าไม่ยอม ปล่อยให้มันตายทั้งอย่างนี้แหละ ลุงตัดใจเด็ดขาด ลุงแกไม่ยอมนะคุณ เราอย่าไปยุ่งกับแกเลยนะ ในเมื่อเจ้าของเขาไม่ยอม เราก็อย่าฝืนเลย กลับกันเถอะ นี่ก็เริ่มมืดแล้ว ทางบ้านจะเป็นห่วง ก็ฉันอยากช่วยนี่นา เขามีเจตนาดี อย่างว่าเขาเป็นคนแปลก มาจากถิ่นอื่น ใครจะไปเชื่อ ลุงฟังผมนะ ผมอยากให้ลุงเชื่อใจผม ความเชื่อใจจะทำให้เราช่วยนางส้มโอได้ ไม่ไม่ไม่เอาไปไป แกไล่อย่างเดียวไม่ยอมรับฟัง ไม่เอาอะไรทั้งนั้น คุณไปเถอะ แสงรุ้งเรียกอีตายีราฟ เดินไปป้ายขาขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ลุงแจ้งยืนนิ่งหันไปดูนางส้มโอที่สภาพอ่อนแรงมากมันหายใจรวยละลินจวนจะสิ้นลมน้ำตาของมันไหลออกมาจากสองตาลุงแจ้งแทบจะร้องไห้ตามมันฟังเสียงครวญครางของมันที่อ่อนละโหยไปทุกทีแต่ทันใดนั้นเองหันขวับไปหาสองหนุ่มสาวที่กำลังสตาร์ทรถเตรียมจากไปเดี๋ยวพ่อหนุ่ม ลุงเรียกชายหนุ่มเอาไว้ ข้าเออข้าทำแล้ว แกรักและผูกพันกับนางส้มโอมากพาไปกินหญ้าจุดไฟไล่ยุงเห็นกันอยู่ทุกวันจู่ๆจะมาตายแบบเนี้ยแถมต้องตายทั้งกลมรู้สึกทำใจไม่ได้ ชายหนุ่มกระโดดลงรถตรงไปหานางส้มโอยื่นมือไปทางลุงแจ้งครั้งนี้เขาจะกู้ความเชื่อถือมาให้ตัวเองพร้อมจะทำสุดความสามารถยืนมองงานตรงหน้าที่ต้องทำให้ลุล่วงภาพหนึ่งย้อนกลับมาหาเขาร่างสูงจึงผงะ เป็นอะไรนะคุณทำไมไม่ลงมือทำคลอดให้นางส้มโอ สีหน้าเขาไม่สู้ดี ขอถุงมือให้ผมหน่อยครับผมขอตรวจอาการน้องส้มโอหน่อย ชายหนุ่มมาจากเมืองหลวงหน้าตาสำอางยื่นมือไปขอถุงมือจากลุง ส่วนเธอมาเป็นผู้ช่วยฉัน หันไปสั่งแสงรุ้งอย่างขึงขัง ฉันนี่นะ แสงรุ้งชี้เข้าตัวเองเธอนี่นะ ปลูกแต่ผักผลไม้ทำงานไร่จะเป็นผู้ช่วยทำคลอดควายได้ไม่จริงเออสิ จะใครซะอีกล่ะ พาตัวเองมายุ่งกับเรื่องชาวบ้านมันก็ต้องยุ่งให้จนจบหญิงสาวชาวสวนก็อยากลองภูมิเขาเหมือนกันว่าจะทำได้ไหมเห็นท่าทีหงิมงิมสนิมสร้อยจะหยิบจะจับอะไรก็อาจจะเป็นแค่การแสดงเท่านั้นเองหนุ่มผู้มาเยือนคลำคลำบ้านท้ายนางส้มโอ ลุง ชายหนุ่มหน้าหล่อเรียกลุงด้วยน้ำเสียงกับท่าทีที่ไม่ใคร่จะดีนัก ว่าไงพ่อหนุ่ม น้องส้มโอคือผมเจอปัญหาหนัก เรียกเสียน่ารักจนสาวที่คอยเป็นผู้ช่วยเบิกตาโต ผู้ชายบ้าอะไรเรียกควายว่าน้องน่ารักเป็นบ้า ยายแสงรุ้งแอบเขินรู้สึกจักจี้หัวใจถ้าตัวเองถูกเรียกแบบนี้คงจะดีมากๆยังไงหรือพ่อหนุ่ม ลูกในท้องไม่กลับหัวตอนนี้เอาก้นออก ลุงน้องส้มโออาจจะตายได้ ยิ่งเจ็บท้องนานแต่ไม่คลอดก็น่าจะเป็นห่วง คนหล่อคิดหนักนี่ขนาดคิดหนักหน้ายังหล่ออยู่เลย ยายแสงรุ้งผู้ช่วยจำเป็นแอบมองหนุ่มผู้มาเยือนด้วยตาเชื่อมฉ่ำต้องทำยังไงล่ะพ่อหนุ่ม ลุงแกตื่นกลัวเกรงว่าควายของแกที่เลี้ยงมาหลายปีเพิ่งตกลูกเป็นตัวแรกจะมาตายทั้งแม่ทั้งลูก เราต้องช่วยให้คลอดออกมาเร็วๆ ทำสิพ่อหนุ่มทำเลยทำอะไรก็ทำ หนุ่มหล่อผู้มาเยือนแจ้งให้แกทราบถึงสถานการณ์ที่น้องส้มโอคลอดไม่ได้ชายหนุ่มล้วงมือเข้าไปในช่องคลอดของควายล้วงเข้าไปจนเกือบสุดลำแขนส่วนส้มโอก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บหากว่าอ่อนแรงเกือบจะหมดลมหายใจชายหนุ่มมีเพียงสองมือเครื่องมือแพทย์ไม่มีสักอย่างยาอะไรก็ไม่มีเขาต้องวัดใจกับโชคชะตาและอาจจะต้องเป็นมัจจุราชที่ต้องการชีวิตสองแม่ลูกควายตัวนี้ก็ได้ แสงรุ้งเห็นเหงื่อของเขาหยดที่ขมับคือหน้าที่ผู้ช่วยต้องเช็ดเหงื่อให้ด้วยไม่หนอหญิงสาวรอบคิดก็ตอนนี้เธอแค่ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยถ้าจะช่วยเช็ดเหงื่อจะผิดไหมมือบอบบางล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงชุดหมีของเธอดึงผ้าเช็ดหน้าออกมา ความคิดลังเลแต่มือนั้นยื่นไปเช็ดเหงื่อให้เขาด้วยความแผ่วเบาราวกับกลัวว่าเขาจะเจ็บผิวที่แสนขาวเนียนอ่อนนุ่ม เฮ้ย นุ่มจริงด้วยคือดีอ่ะลุงเอ้ยแลดละลุงพออย่าเพ้อ แสงลุงคิดเองเออเองอยู่คนเดียว หนุ่มผู้ทำหน้าที่ทำคลอดให้กับน้องส้มโอ ชะงักการทำหน้าที่ช่วยชีวิตสัตว์โลกหันมองมือที่ยื่นมาเช็ดเหงื่อที่ขมับขยับลงมาแก้มเขาแอบอมยิ้มนิดหน่อยแล้วหันไปทำหน้าที่ต่อให้จบ กลับหัวลูกควายในท้องเพื่อให้คลอดได้ สำเร็จชายหนุ่มร้องเสียงตื่นใบหน้าผ่อนคลายหลายนาทีที่เขาเคร่งครึงจนสามารถทำให้เจ้าควายน้อยที่ยังไม่ลืมตาดูโลกกลับมาอยู่ในท่าที่พร้อมคลอดได้ อะไรสำเร็จแสงรุ้งชักมือจากการเช็ดเหงื่อให้เขาพลอยตื่นเต้นไปด้วยเขารู้ได้อย่างไรว่ามันสำเร็จ เบ่งนะส้มโอเบ่งเข้าเร็วนะจะได้เห็นหน้าลูกไวๆหมอไม่ได้ใส่ใจคำถามจากผู้ช่วยจำเป็นพอแสงรุ้งเห็นชายหนุ่มลุ้นจึงทำบ้างเบ่งอืดเบ่ง กระตุ้นราวกับกระตุ้นแม่กำลังจะคลอดแบบเดียวกันนั่นแหละ ส้มโอใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มีเพื่อเบ่งคลอดลูกว่าที่คุณแม่ก็อยากเห็นหน้าลูกด้วยเช่นกันเบ่งอยู่สองสามครั้งเห็นขาหน้าโผล่ออกมาต่อมาก็หัวโผล่ลูกน้อยของส้มโอตัวดำเปียกปอน ตกออกจากท้องที่มีฟางรองรับร่างน้อยๆแสงรุ้งรับผ้ามาจากลุงเจ้าของควายยื่นให้ชายหนุ่มเจ้าของไข้ เขาเช็ดทำความสะอาดให้ลูกส้มโอจนแห้ง เขายิ้มอย่างโล่งอกพ่นลมหายใจของความสมหวังออกมา รอดทั้งแม่ทั้งลูกแล้วนะครับลุง พ่อหนุ่ม ลุงเจ้าของ ลุงเจ้าของน้องส้มโอ พุ่งมาหาชายหนุ่ม ขอบคุณมากพ่อหนุ่ม นี่ถ้าไม่ได้พ่อหนุ่ม ลุงคงเสียทั้งนางส้มโอและลูกของมัน ขอบใจจริงๆ แกเป็นหนุ่มชาวไร่ชาวนา ผิวกร้านแดด ฟันหน้าหล่อแต่เวลาแกยิ้มบ่งบอกความดีใจที่แสนจะโล่งอก ชายผู้มาเยือนทำให้คุณลุงมีความสุข อยู่กินข้าวเย็นกับลุงก่อนนะ แล้วค่อยกลับบ้าน บ้านอยู่ที่ไหนกันล่ะ ผัวหนุ่มเมียสาว อีหนู ผัวเองนี่หล่อดีนะ แถมยังจิตใจดีด้วย ลุงเองก็ไม่มีอะไรตอบแทน มีแต่อาหารง่ายๆนี่แหละ อีไพเอ้ย แกตะโกนเรียกใครก็ไม่รู้ในบ้าน ฉับพลันผู้หญิงคนหนึ่งนุ่งสิ้นก้าวออกมาพร้อมกับทัพพีในมือ ว่าไงล่ะตาแย้ม ทำกับข้าวกับปลาเผื่อคุณทั้งสองด้วยล่ะ ไม่เป็นไรค่ะลุง พวกเราเต็มใจ คือพอดีเราสองคนต้องรีบกลับ นี่ก็จะมืดค่ำแล้ว พ่อแม่เป็นห่วงค่ะ ตายจริง เงยหน้าขึ้นอีกที ฟ้ามืดแล้วเหรอเนี่ย แสงลุงมองรอบกาย แค่ให้พ่อหนุ่มของลุงไปล้างเนื้อล้างตัวก็พอ ส่วนอาหารขอบคุณมากๆค่ะลุง อยู่กินข้าวกับลุงก่อนเถอะ ไว้วันหน้านะคะลุง หนูกับ เอ่อ เขาชื่ออะไรวะ ไปรับกันมาจนมาช่วยทำคลอดควาย ก็ยังไม่ได้ถามชื่อ น้าเขกบาลตัวเองเป็นบ้า ถ้าอย่างนั้นวันหน้าถ้าผ่านมา เองกับผัวแวะมากินข้าวกับลุงด้วยนะ หนูชื่อลุงค่ะ ส่วนเนี่ยน่าจะยีราฟมั้งคะ ไม่รู้ชื่อนี่ ก็แนะนำไปก่อน ตัวสูงยาวเหมือนยีราฟดี ผัวเองชื่อแปลกเนาะ ไม่ไม่ใช่ผัวหนูค่ะ จู่ๆมีผัวเสียอย่างนั้น หญิงสาวตอบปฏิเสธด้วยความเขิน ไปละค่ะลุง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอานี่ไป ลุงไม่มีจะให้ เงินทองก็ไม่มีหรอก แกแบกกล้วยมาสองเครือ และฉลอมอีกสองอัน อะไรนะลุง กล้วยส่วนนี้ก็ผักและผลไม้ในสวนหลังบ้านลุงเอง แกภูมิใจนำเสนอ ผักปลอดสารใส่ปุ๋ยคอกของแก ผลไม้ ฝรั่ง มะขาม ชมพู่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ และอื่นๆอีกจิปาถะ ลุง เก็บไว้กินเองเถอะนะ ของที่ลุงให้มา สองเข่งกับกล้วยทั้งสองเครือ จะบอกว่าในสวนที่บ้านของเธอมีของพวกนี้ไม่เคยขาด ลุงแกอาจจะต้องเก็บไว้ขายเพื่อนำเงินมาใช้ เอาของของแกมา แกก็ไม่มีจะขาย ลุงมีเยอะแยะ รับไปเถอะ อย่าดูถูกน้ำใจลุงเลย พูดคำนี้แสงลุงก็ต้องรับไว้ มองไปที่รถพ่วงก็เต็มไปด้วยกระเป๋าของชายผู้มาเยือน ค่ะ ลุง คราวนี้ทั้งกระเป๋าทั้งกล้วยและเข่ง เต็มรถไปหมดแทบไม่เหลือที่นั่ง ผมกลับก่อนนะครับลุง ถ้ามีเวลาจะแวะมาดูน้องส้มโอกับลูก เออเออไหนไหนก็ไหนไหนพ่อหนุ่มชื่ออะไรล่ะ ลุงยังไม่รู้จักชื่อพ่อหนุ่มเลย อุตส่าห์ทำคลอดให้นางส้มโอจนรอด ลุงยื่นมือเหี่ยวตามวัยของแกมาจับมือชายหนุ่มด้วยความซาบซึ้งใจ ยีราฟครับ เขาแอบมองแม่หนูลุงแล้วก็บอกชื่อที่เธอตั้งให้เขา จริงดิ แสงลุงอุทานกับตัวเองเบาๆ ชื่อนี้มันจริงเหรอน่ะพ่อยีราฟไหนๆก็ทำคลอดให้นางส้มโอแล้ว ช่วยตั้งชื่อให้ลูกมันเป็นสิริมงคลหน่อยน่าจะดีนะ ส้มโอได้ลูกสาวก็ให้ชื่อชมพู่ก็แล้วกันครับ เขาคิดได้เท่านี้ เขามี skill การตั้งชื่อที่แย่มาก เพื่อนยังบอกว่าอย่าให้เขาตั้งชื่อทุกอย่าง พอดีหันไปเห็นลูกชมพู่สีแดงที่ลุงให้มาเป็นของตอบแทนน้ำใจ เอาชื่อนี้ละวะ เหมาะสมดี ดีดีชื่อดี งั้นลุงเอาชื่อนี้เลย ลุงแกชอบชื่อนี้ ลุงชื่อแจ้ง เมียลุงชื่อประพร ผ่านมาทางนี้แวะมาเยี่ยมกันบ้างล่ะ ค่ะลุง หนูกับพ่อยีราฟไปนะคะ ที่สำคัญ เขาไม่ใช่ผัวหนูนะลุง คิดจะแก้ตัวก็เกรงจะยาวเสียเวลา ช่างเถอะ คงไม่ได้เจอลุงบ่อยๆ ไม่ต้องแก้ข่าว ไม่ต้องปล่อยข่าวใดๆทั้งสิ้น สองข้างทางเริ่มมองไม่เห็นบรรยากาศป่าอ้อยไร่ข้าวโพดแล้ว มีเพียงไฟจากรถเท่านั้นส่องนำทาง บรรยากาศวังเวงแบบที่ชายหนุ่มไม่เคยได้สัมผัส ความหนาวเยือกแทรกผิวเนื้อบาง เขากอดอกมองฝ่าความมืดจากแสงไฟหน้ารถ หนาวหรือคุณ เอ่ยถามเห็นเขากอดอกหดตัว อากาศยามพบค่ำและค่ำคืนที่นี่ อากาศค่อนข้างเย็น เพราะอยู่ในหลังเขา ไม่ แค่วังเวงไม่ชินกับบรรยากาศ คลาดแคลนแสงนีออน เสียงอึกทึกของผู้คนเท่านั้นเอง ในความเงียบงัน เขารู้สึกว่ามันสงบมากเกินไป คุณ มีอะไรหรือเปล่า นั่งนิ่งมาตลอดทาง วันนี้คุณทำดีมากเลยนะ หญิงสาวเอ่ยชมเขา แข่งกับเสียงลมปะทะ ว่าไงเนาะ ชายหนุ่มผู้มาเยือนได้ยินไม่ชัด ลมปะทะแรงมาก คุณเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหม เบื้องหน้าเห็นเงาตะพุ่มตะพุ่ม พร้อมกับแสงไฟจากไฟฉายสองดวงอยู่ตรงคอกวัว ยังไม่ดึกแต่ที่นี่เหมือนดึก ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณ สองทุ่มน่ะ ฮะ ว่าไงนะ เร็วจัง เราคงเสียเวลาทำคลอดน้องส้มโอนาน นั่นน่ะสินะ ฉันว่าจอดรถลงดูหน่อยดีกว่านะ นี่เธอ อย่าไปยุ่งเลย ไม่มีอะไรหรอกนะ อย่ากลัวไปหน่อยเลย ไม่กลัวได้ยังไง บรรยากาศวังเวงชะมัด คุณกลัวผีเหรอ งั้นก็รอที่รถ ฉันจะไปดูคนเดียว เรื่องอะไรจะรออยู่ที่รถล่ะ เป็นหมอไม่กลัวผีหรอก แต่กลัวโจรขโมยมากกว่า เกิดมันฆ่าเอา จะทำอย่างไร ไม่ซวยเพราะทำตัวเป็นพลเมืองดี ช่วยคนหรอกเหรอ ชายหนุ่มเดินตามหลังยายจอมขี้เสือก เดินย่องย่องไปตรงที่มีคนสองสามคนตะพุ่มตะพุ่มเดินรอบคอกวัว มีคนหนึ่งดูลาดเลาส่วนอีกคนรอดเข้าไปในคอก ปลดเชือกที่ผูกวัวกับเสา ชายคนที่เฝ้าหน้าประตู เปิดประตูให้ แล้วตัวเองก็ไปแก้เชือกวัวอีกตัว นี่มันโจรชัดๆ แสงรุ้งแอบดูอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ พูดกับตัวเอง โจรเหรอ เสียงทุ้มดังอยู่ด้านหลัง นี่คุณตามมาทำไม ทำไมไม่อยู่รอที่รถ ใครจะรอล่ะ บรรยากาศวังเวงจะตาย ยายเนี่ยจะปิดหน้าอีกนานไหม มืดค่ำก็ยังปิดหน้าอยู่ บางทีคนพวกนั้นอาจจะไม่ใช่โจร แต่ยายนี่แหละอาจจะเป็นหัวหน้าโจรเลยก็ได้ ยีราฟกลัวผีด้วยเหรอ ฉันไม่ได้กลัวผีซะหน่อย โน่นโน่นพวกมันกำลังจูงวัวชาวบ้านไปแล้ว เราต้องเข้าไปขวางนะคุณ เธอจะบ้าเหรอ เผื่อมันมีอาวุธจะทำยังไง เอาคุณจะปล่อยให้มันขโมยวัวที่เป็นสมบัติของชาวบ้านไปนะเหรอ คุณรู้ไหมวัวตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่ กว่าจะเลี้ยงจนโต เธอก็อย่าบ้านะ ไปเรียกคนมาช่วย อย่าทำเอง เรียกใคร ตรงนี้มีบ้านคนอยู่หลังเดียวแค่นั้นเอง ก็เรียกเจ้าของบ้านสิ ไม่ทันแล้ว ยังไม่ทันจะได้ตะโกนเรียก ปลุกเจ้าของบ้านให้ตื่น มาดูวัวดูควายยายจอมเผือกก็กระโดดออกไปโน่น ชายหนุ่มร้องห้ามก็ไม่ทัน นี่พวกแกจะเอาวัวไปไหน แสงรุ้งดัดเสียงให้เป็นผู้ชาย โจรขโมยวัวควายชะงักปลายเท้าที่กำลังลักทรัพย์สมบัติของชาวบ้านในยามวิกาล นี้ยังไม่วิกาลด้วยซ้ำ แถวนี้มืดค่ำเร็ว ทำให้พวกมันลงมือได้เร็ว ไม่ต้องรอจนดึกสงัด มีคนมาว่ะพวกมึง เอาไงดีวะ สองโจรคลุมหน้าด้วยหมวกสีดำกระซิบถามกัน มึงว่าผู้หญิงผู้ชายวะ คนที่โผล่มาใส่หมวกปิดหน้าปิดตาเหมือนพวกเขา อาจจะเป็นโจรอีกกลุ่ม เสียงห้าวๆจะเป็นผู้ชาย ก็ไม่เชิงจะเป็นทอมก็ไม่ใช่ ชายหญิงช่างแม่งมันเถอะวะ เล่นมาเลย พูดจบไอ้โจรคนแรกก็ชักอาวุธออกมาทันที เอ้ย ชิบหายแล้ว แสงรุ้งเห็นปืนในมือโจร สะดุ้งตกใจร้องหามัจจุราช วิ่งสิคุณ มันมีปืน หญิงสาววิ่งผ่านชายหนุ่มที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ช้าทำไม เดี๋ยวก็โดนมันยิงไส้แตกหรอก ทั้งสองวิ่งตามกันไปที่รถพ่วง แสงรุ้งกระโดดขึ้นได้ก็สตาร์ท แต่ แต่ว่าปรากฏว่ามันสตาร์ทไม่ติด ถีบจนขาจะหลุดอยู่หลายครั้ง โดยมียีราฟตัวสูงยาวกระโดดตามมา เร็วสิ พวกมันตามมาแล้วนั่น เร็วอยู่นี่ไง เพราะเธอไปเผือกเรื่องของพวกมัน เอ้า แล้วจะปล่อยไว้แบบนี้นะเหรอ เผือกจนได้เรื่องเลยนะ หุบปากไปเถอะ รับรองฉันพาหนีได้แน่ นี่ลูกกระสุนเนี่ยนะ เออ ฉับพลันแสงลุงก็กระโดดลงจากรถเมื่อพวกโจรถืออาวุธใกล้เข้ามา มาสิคุณจะนั่งอยู่ให้มันยิงกระบาลหรือไง เอาแล้วทำไมไม่ขับรถล่ะ มันสตาร์ทไม่ติดนะสิ โอ้ยเวรแล้ว ชายหนุ่มกระชับเป้หันลีหันขวางแต่ยายเผือกวิ่งไปนู่นเขาจึงต้องวิ่งตามเสียดายกระเป๋าก็เสียดายเกิดพวกโจรมันเอาไปด้วยจะทำอย่างไรเออช่างเถอะเอาชีวิตรอดดีกว่า รอด้วย วิ่งเร็วๆขาก็ยาววิ่งอย่างกับเต่าไอ้ยีราฟเอ้ยคนก่อเรื่องอยากช่วยชาวบ้านวิ่งนำหน้าไม่คิดถึงคนที่แบกเป้ใบใหญ่ๆด้านหลัง กรรมของกรรมแสงลุงวิ่งไปอยู่ดีๆก็หยุดเบื้องหน้าเธอคือหน้าผาวิ่งต่อก็คือตกผาตาย ยังไม่ทันจะหมุนกลับคนที่วิ่งตามหลังมาติดๆชนกับเธออย่างจังทำให้เสียหลักหงายหลัง ในเสี้ยววินาทีนั้นเองคว้าอะไรได้ก็คว้าไว้ก่อน คว้าได้สายเป้บนบ่าชายหนุ่มติดมือไปด้วยทั้งสองเลยกลิ้งตกหน้าผาไปด้วยกันเสียงกรีดร้องดังระงมท่ามกลางความมืดพวกโจรวิ่งตามมาทันถึงหน้าผาเห็นเหตุการณ์พอดีจึงหยุดยืนดู ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตมันไม่มีปากไปฟ้องใครแล้วล่ะไปกลับโจรแสยะยิ้มในหมวกไหมพรมปิดหน้า ย้อนกลับไปทางเดิมเพื่อจะได้นำวัวไปขาย โอ๊ยอักโอ๊ย เสียงร้องประสานกันสองล่างหมุนเกลียวกลิ้งอย่างกับลูกข่างตกลงไปยังเบื้องล่างสองล่างไปหยุดตรงพื้นราบ โอ๊ยเจ็บแต่เดียวปากชนกับอะไรดวงตาเบิกกว้าง ในความมืดรู้สึกได้ว่าสิ่งที่สัมผัสคือปากปากของเธอประกบอยู่กับปากนายยีราฟตัวสูงยาวร่างของเธอเกยทับอยู่บนตัวเขาปากดันประกบกันอยู่พอดิบพอดี อย่างกับละครไทยอะไรจะพอดีปานนั้น ที่แน่ๆแสงลุงขยับปากไปที่อื่นไม่ได้เลยปากนายยีราฟนุ่มเอามากๆชายหนุ่มผู้มาเยือนพอหายตกใจจึงลืมตาขึ้นเขารู้สึกร่างกายหนักจนหายใจไม่ออกเจ็บระบมไปทั้งตัวอยากจะบ้าตายทำไมต้องมาผจญเวรกรรมกับยายขี้เสือกนี้ด้วยเกือบจะพากันมาตายพอตั้งสติได้ก็ลืมตาขึ้นจึงพบว่าใบหน้ายายบ้าเนี่ยตอนนี้หมวกลายทานตะวันได้หายไปเสียแล้ว ความตกใจเปลี่ยนเป็นความตกตะลึงนิ่งงันสองมือชายหนุ่มจับก้น คนทับร่างทีนี้เขาจึงได้รู้ว่ายายเนี่ยตัวนุ่มนิ่ม และก็พอมีอะไรนูนๆอยู่บ้างไม่ได้แบนอย่างจอโทรทัศน์สมัยนี้ไฟแล่นแปบปาบร่างกายชาหนึบยังกับถูกฉีดยาชาสายตาทั้งคู่จ้องมองกันแม้ว่าในความมืดที่มองไม่เห็นก็ตาม การสัมผัสทำให้รู้ว่าทั้งสองจ้องมองกัน แสงรุ้งได้สติทำทีจะดีดตัวออก แต่แล้วชายหนุ่มกลับใช้ฝ่ามือดันศีรษะยายขี้เสือกไว้ ปากทั้งคู่จึงประกบปิดแน่นเข้าไปอีก เขาเบียดเข้าหาริมฝีปากหญิงสาว ดูดดื่มรสชาติราวกับต้องการลิ้มลอง อีปล่อย นั่นมันจูบแรกของฉันนะโว้ย ฉันเก็บไว้ให้คนที่ฉันรัก สติที่เตลิดไปพร้อมกับการตกเขากลับมาในทันใด แสงรุ้งดึงตัวเองออกมา ในความมืดก็รู้อยู่เลยว่าหน้าตัวเองต้องแดงมาก รู้สึกได้ถึงความร้อนที่พุ่งกระแทกทั้งแก้มและก็ลำคอ อิตาบ้า ทำทีเป็นต่อว่าเขาทั้งที่จริงก็เขินอาย เธอน่ะสิบ้า ฉันนี่นะบ้า ใช่สิ ดันไปเผือกเรื่องของคนอื่นจนได้เรื่องนะ ก็ ก็ฉันทนไม่ได้นี่ เสียงแผ่วเหมือนรู้แก่โทษ แล้วเป็นยังไงล่ะ ดูสิ เขาชี้ไปเบื้องหลังที่เป็นหน้าผาสูง แถมยังรกไปด้วยต้นไม้ต้นหญ้า จะขึ้นไปยังไงล่ะทีเนี้ย มีใครมาช่วยไหมล่ะ เขาโวย เกิดเป็นคนทำไมมันซวยซับซวยซ้อนอย่างนี้ เจอเรื่องหนักๆมาจากกรุงเทพ มาถึงบ้านนอกก็หวังจะได้เจอกับสิ่งที่ทำให้ผ่อนคลายที่ไหนได้ หนักกว่าเดิมอีก เออใช่ เราโทรบอกคนให้มาช่วยดีกว่า หญิงสาวนึกถึงแม่ ถ้าท่านรู้จะต้องระดมพวกคนงานมาช่วยแน่นอน รอดแล้ว เชื่อยายแสงรุ้งไม่มีวันตาย แล้วก็โทรสิ ยีราฟตวาดสั่งอย่างหัวเสีย ถ้าไม่ใช่เพราะยายนี่เผือกไปทุกเรื่อง ก็คงไม่ต้องเสียเวลา ไม่เจอกับเรื่องหนีตายอย่างนี้ แน่นอน ทว่าเจอเรื่องไม่ดี ความดีของยายเผือกก็พอมีอยู่บ้าง เธอทำให้เขากลับมามั่นใจในการดูแลสัตว์อีกครั้ง แม้จะมีความลังเลไม่กล้าเสี่ยงอย่างเต็มร้อยก็ตาม แต่การทำคลอดน้องส้มโอเมื่อกี้ เขาก็สามารถเรียกกำลังใจมาได้มากโข ตกลงโทรหรือยัง เอ่อ คือ เอ่อ คือว่า ค้นหาโทรศัพท์ของตัวเองในกระเป๋าชุดหมี โทรศัพท์ฉันหายน่ะ หาย โอ้ย ให้ตายสิ เธอนี่มัน ยีราฟคำรามเหมือนเสือ อยากจะบ้าตาย เวลาหน้าสิวหน้าขวาน ดันมาโทรศัพท์หาย เก็บยังไงของเธอนะ ของคุณล่ะ ของคุณมีไหม เออ ใช่ของฉันมีนี่นา หยิบออกมาโทรเลย ยีราฟหมุนกระเป๋าเป้มาด้านหน้า เพื่อจะหยิบโทรศัพท์ พอค้นเจอก็ยิ้ม ทั้งเขาและยายเผือกต่างดีใจไม่ต่างกัน จบไปอีกตอนแล้วนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในตอนหน้าคือตอนที่ห้า หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ้านพิมพ์ชนก stories ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ